ผักกรอบ อันนี้อีหยังเนาะนี่ อืม อืม หมากกระทัน <laughs> อืม อืม แครอท อันนี้บีทรูทป่ะเหรอ มันมัน อืม แครอทอร่อย มันม่วงป่ะ มันม่วงเนาะยังบีทรูท บีทรูทป่ะเนี่ย ไม่รู้กัน อันนี้อีหยังเนี่ย มันเป็นแต่ภาษาญี่ปุ่นไม่รู้จัก อืม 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 อร่อย อร่อยเนี่ย อืม แครอท ไม่ใช่บักแครอทมั้ง เนี่ย มันปะ กินน้ำก่อน อืม อืม อันนี้อีหยัง เจ้าเขียวนี่อีหยัง ไม่รู้จัก มันมีภาษาไทย อร่อย กล้วย กินไม่ได้ค่ะ แพ้กล้วยค่ะ บักถั่วเละ ที่บ้านเรียกบักถั่วเละ แต่ที่นี่คงจะเรียกว่าหมากกระเจี๊ยบ อันนี้อร่อย ซื้อมาเธอแดกก็ติดใจด้วยค่ะ แคลฮักแท้ๆนี่อย่างอีก แครอท อืม อันนี้แซ่บ มันเป็นจังไหนมันคือกรอบดีใช่ปะ นี่ อันนี้อย่างเนี่ย เฟรนช์ฟรายนะ อืม แซ่บ หมักกระทัน อืม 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 ถ้ามันไม่กรอบมันจะเหนียวนะ อืม เอาใหม่ หมักกระเจี๊ยบ หมักกระเจี๊ยบ แถวบ้านเรียกบักถั่วเละ อย่างไร เนื้อแดดเดียววันนี้ อย่างนี้ บักบีทรูทบ่ เดามวย มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ ไม่รู้จัก แสบแสบนี่ ยี่ห้อนี้ อืม อืม วางไว้ก่อน เดี๋ยวรสชาติ ก็แซ่บอยู่ มันจะออกหวานๆมาเลยไหม เขียวๆนี่คืออะไร แค่รสก็แซ่บ มันไม่หมักหมี่เนาะ หมักหมี่ไม่มีเลยนะคะเนี่ย หมักหมี่ไม่มี อืม ก็พ่อแขนข้อย่อนค่ะ แขนคอ ถุงนี้เท่าไหร่ ซื้อมาสองถุงนี้สามร้อยห้าสิบบาทมั้ง ถุงละห้าร้อยกรัม ถุงละครึ่งกิโลนะ ใช้ได้อะ มากระทันสิ เว้ย หอดกับหยาบ หืม ติดแขวแบบนี้ละ มันเป็นแขวสิฮัก ไม่ได้แบบว่า อารมณ์การเคี้ยวนะ ไม่ใช่แบบแข็งจนแข้วหักนะ แข้วหลุดเลยนะไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเนี่ย มันจะเป็นกรอบจริงๆหรอ ไม่ได้แบบว่าออกแรงกับฟันเยอะจนปวดกรามอะไรอย่างนี้นะ บ่แม่นเด้ค่ะ อืม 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 ไม่รู้จักชื่อผัก เอา ม่วงม่วงนี่คืออะไร บอกไปได้ค่ะ อันนี้บักกล้วย แต่ไม่รู้ว่ากล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้า แต่เป็นคนแพ้กล้วยน้ำว้าไม่เสี่ยงดีกว่า เพราะว่ากลัวตาย อันนี้ ไม่รู้จัก บักบีทรูทบ่อันเขียวๆนี้ บักบวบบ่ฮะ <laughs> ไม่รู้จักค่ะ อันนี้เป็นมันแก้วบ่ อันนี้กับบักกะทันเนาะบักพุทราเนาะค่ะ อันนี้กับบักเฟรนช์ฟรายอันนั้นนี่ แครอท ก็บ่ได้มีหยังหลายค่ะ แกงใส่หัวหมาบ่แตก กรอบคักบักคัก แต่ก็เป็นแบบว่า พอกินเล่นได้ แต่สิกินเป็นจริงเป็นจังแบบอะไร แต่สิแค้นคออยู่ มัน แล้วเขาก็โรยน้ำตาลด้วยนะนี่ เนี่ย โรยเหมือนน้ำตาลเหมือนอะไรนี่นะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ อืม พอแล้วล่ะ กินพ่อให้รู้เนาะค่ะเนาะแต่แซ่บ อันนี้แซบอยู่กินครั้งแรกติดใจอยู่ อร่อยอยู่นะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เป็นแบบ ว้าวว้าไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ แบบ ธรรมดา อร่อย แซบอยู่ค่ะ อืม เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆนะคะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ